วี
อะไรคะแม่
วันนี้ได้อะไรมาใหม่ครับ วันนี้เรามารีวิวพวงมาลัยของเด็กเล่นใช่ไหมครับ นี่เราจะมีที่ซื้อมาจะมีอันนี้เขาจะมีที่ติดรถให้ด้วยจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็อันนี้จะมีถ่านใช่ตัวนี้ต้องใส่ถ่านด้วย2ก้อน1ใบแดงมีทอนเนี่ยถูกมากเลยน้องกวีเพิ่งได้มาวันนี้เองเขามีเสียงด้วยถ้าเราใส่ถ่าน2ก้อนนี้นะครับ
มีฐานนะครับ ถ้าเราใส่ก่อนซ้ำ
นี่ เขาจะมีเสียงอย่างนี้ด้วยเห็นไหมนี่มันจะมีหลายปุ่มอย่างนี้ให้เรากด
เนี่ย
วิธีประกอบก็จะอย่างนี้นะทุกคนนี่ ประกอบอย่างนี้ปุ๊บ ใส่ลงไปน้องกวีหมุนโยกโชว์สิลูก
ครับ
นี่โชว์ปุ๊บปุ๊บ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่
จะเป็นอย่าง
หมุนได้เลย
ครับ
360 องศาปื๊ดนี่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปติดรถเดี๋ยวพรุ่งนี้จะติดรถให้ดูนะครับ
หมุน ขา
ส่วนวันนี้ทุกคนลองกดไปดูนะ ในตะกร้ามีหลายราคามากเลยนะครับ
ครับ
แต่อันนี้น้องกวีกดมาใช่น้องกวีกดมาเท่าไหร่นะลูก57
มีสีชมพูด้วยครับ
บาทเองตัวนี้ นี่ลองนะครับในตะกร้าไปตามกันนะเนี่ย